ความเดิมจากตอนที่แล้ว
แล้วติดอะไรวะติด มันติดอะไรเนี่ยมัน มันติดในรังปืนเนี่ยมัน
I'm here.
ผมว่ามันยิงว่ะ
Hey, Control.
หิวข้าวครับผมหิวข้าวแล้วครับตาเดียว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 ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ mark up นั่นแหละ
Time to get moving.
โอ้ยแล้วก็มาแทนที่ แกก็มาแทนที่นี่อีกไอ้ดี ไอ้ดี มาแทนที่ไอ้บอทมึงก็วิ่งอ้อมซะไอ้เชี่ยมึงกระโดดข้ามรั้วมึงก็โดดไม่เป็นไอ้ที่แกก็โอ้มา spawn ในบอท ที่กำลังจะชุบอีก
ได้ผมว่าสายตาสั้นกาดมองไม่เห็นแล้ว
อ่ะคุณก็ไปเลยฮะ
ไม่มันมันติดไง ลาวต่อ เอ้ยแล้วคุณไม่ชุบอ่ะ
ไปได้แล้วไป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 ไกลๆเลยไป โอ้โหมากัน <laughs> ชิบหาย ดูมึงเป็นอะไรกันเนี่ยมึงมาคุมอะไรกันเนี่ยมึง อาร์ ที เอส แล้วนี่มันเกม อาร์ ที เอส แล้วฮะดูมันลาก ลากฮีโร่คุม map ดิฮะดูฮะโอ้โหสองตัวขึ้นไปคุมบันไดเหมือนจะไม่อยากให้ไปอะนะนู่นมันมึงจะเดินกลับไปกลับมากันทำไมเนี่ยเพื่อนเล่นมึงใช่ไหมเนี่ย นะกูถามเพื่อนเล่นมึงใช่ไหมมันไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส Action ฮะเกมหาเนี่ยมันไม่ใช่ฮะมันคือเกม Strategy ฮะ Uninstall นะฮะ Uninstall the game เรียบร้อยอ่า ลงถังขยะเรียบร้อยฮะโค้งโค้งมาฮะจัดสักแพ็กไหนดีฮะแพ็กไหนดีเนี่ยเนี่ยมีให้กดเลยเนี่ยเอาอันไหนฮะขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม <laughs> โก โกเลยเหรอเฮ้ยถามจริง เฮ้ยห่วงตังผมก็ได้มั้งเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าไหม โกตั้งสองพันสองเลยนะเออ เออตั้งสองพันสองเลยนะ ดีเหรอฮะจะดีจริงเหรอโอ้โหคุณ พูดมาเหมือนกับเป็นตังตัวเอง ตังตัวเองอีกแล้ว อยากสนับสนุนให้คนแบบ pre-order เกม day one นะ pre-order เกม day one ถุงมือทองคำ คนอย่างพี่บีต้องกดอันที่สาม ต้องโกแล้วครับโชว์ทองไปเลยเฮ้ยเอาจริงดิ เอาไปทำ Warframe ต่อ กด Payday สามแล้วไปเล่น Warframe ต่อ เห็นบ่นชอบทองอ่ะก็ได้ก็ได้เออสีทองคือสี ดาบทองคือดาบพระเอกใช่ไหมเออเนี่ยเออเราไม่กลัวเราไม่กลัวเราไม่กลัวกดเลยฮะ Purchase for myself อ่านั่นแหละฮะเห็นไหมฮะ กดตรงๆเลยนะกดตรงๆเลยนะ หนึ่งสองสาม
Oh shit. Here we go again.
ฮึบเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกระตุกกระตุกโอเคกระตุก ก็มีความกระตุกอยู่เกิดขึ้น เอาเป็นไรเอาเป็นไรศพดี โอ้ยกระตุกกระตุก นึกว่าจะดีนึกว่าจะดีนะเนี่ย กดอะไรวะ จี <laughs> ทำไมมันดูกิ๊กกี้อะไม่รู้อะ บอง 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 <laughs> บอง บอง เอ้ยอะไรใครยิงวะ เลือดนะฮะเราจะโดนอ๋อถ้าเราโดน damage เราก็จะเสียเลือดโอเคไม่ต้อง ต้องสอนด้วยเหรอวะกูเล่น เอองั้นก็คือถ้าเราไม่โดน damage ก็คือไม่เสียเลือดเลยใช่ไหมโอ้ผมไม่รู้เลยนะเอาจริงๆนะผมไม่รู้จริงนะ ไม่รู้จริงนะ โอ้ตั้งประกอบไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> มัน Q คือมัน คือตัว Q อ่ะคือมันโยนไอเนี้ย โยนของแต่มันไม่ใช่โยนกระเป๋า อ๋อเป็นกล้องไททันแล้ว กล้องไททันนะฮะ Overkill สำหรับคนที่ชอบความท้าทาย <laughs> ผมนึกว่ามันเหมือนภาคสองอะแบบตบด้วย melee แล้วมันจะตายทันทีอะไรแบบเนี้ย stealth damage เอาจริงก็เล่น stealth ได้แหละแต่กลัวคนดู กลัวคนดูเขาแบบเออชมว่าผมเก่งไงอะไรแบบนี้เออก็เลยไม่เล่นหรอก ใช่ไหม cut off เอาอุ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนล่วงสามเลยเหรอ เออ <laughs> อะไรวะแม่งยิงโคตรแรงเลย ขอบคุณคุณพีสองพันสิบเก้าด้วยผมสำหรับการเข้าร่วมลัทธินะฮะขอบคุณมากนะครับผม สะกดในสกิด อะไรอะไรอะเล่นอะไรอะเล่นอะไร เล่นอะไร <laughs> อ๋อปืนหล่นมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ได้เวลาบะซึม บะซึม เดี๋ยวนี้ตายเพราะอะไรตายเพราะระเบิดตัวเองไหมเนี่ยแล้วบางครั้งพอปล่อยมัน อะอะไรวะโดนใครยิงอ่ะ เป็นหมดแล้วเฮ้ยชิบหาย โดนใครใครไม่โดนโดนตัวเอง ไม่รู้เรียกบั๊กหรือเปล่านะตัวประกันโดนปล่อยโดยตำรวจนะฮะก็คือตัวประกันจะเราจะไม่สามารถตะโกนใส่ตัวประกันได้เลยนะฆ่าก็ไม่ได้ด้วยนะเออฆ่าไม่ได้ด้วยนะฮะอันนี้ผมไป test มา เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมตะโกนใส่ไม่ได้แล้วอันนี้ผมกดทีแล้วนะ กดทีแล้ว เห็นไหม <laughs> ยิงไม่ตายอะยิงไม่ตาย อ้าว อ้าว แล้วเขาเป็นอะไรอะ เอ้ยโอ้โหกูยืนเป็นสิบมายิงแต่กูคนเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรอะมันแค้น มันแค้นอะไร player คนนี้ป่ะวะ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่หรอกผมว่าไม่ใช่หรอกผมว่า Overkill แม่งดูอีกแล้วแหมพอเห็นไลท์นี่เล่นใหญ่เลยนะเออ เนี่ยไอคนยืนข้างๆผมเนี่ยมันมันไม่ยิงเลยวะ ทำไมมันไม่ยิงมายิงอะไรแต่กูคนเดียวนะ โอ้ยพอเถอะ แขนสี่ภาคสองยิงเขาไว้เยอะตาหนึ่งคิวไปสี่สองสี่ร้อยห้าร้อยศพ ไม่มันไม่ได้แค้นคนอื่นมันแค้นคนนี้ <laughs> มันแค้นคนนี้อะสิเล่นโหมด hard ง่ายเกินไปสำหรับพี่ <laughs> เดี๋ยวนี้เรียกง่ายเหรอเกมหานี่คำว่า normal กูยังเรียกยากเลยเขาเป็นอะไรนะ ทำไม
It's a guard.
ทำไมต้องปางห้ามญาติด้วย
Pay attention to where you're going.
Check the guard. Guard.
ทำอะไรของมึงเนี่ยถามก่อน หนุกไหมเนี่ย อะไรอะ
Don't let up. Keep at it.
<laughs> Secure Secure area แล้วทำอะไร Secure area The fuck เอ้า มาอีกแล้ว capture point อีกแล้ว <laughs> ไม่มันทำอะไรอ่ะเหมือนมันดูจี้ๆไม่รู้เลยยืน capture point เนี่ย ห้อง bedroom มันถูกล็อกด้วยไฟฟ้า หาสัญญาณไฟฟ้า <laughs> อีกแล้ว โอ้ยเกลียดระบบนี้จริงๆเลยไม่หนุกเลยอ่ะยืน ยืน capture point นี่ว่าเล่น Team Fortress มันหนุกตรงไหนว่ายืน capture เนี่ย ฮะ ไปเล่น Team Fortress ไม่หนุกกว่าเหรอวะ ผมถามก่อนนะ ผมถามก่อนนะให้ผมเล่น Kingpin ป่ะฮะ <laughs> Kingpin อีกแล้ว นี่กูเล่น Kingpin อีกแล้วป่ะเนี่ยมันเหมือนผมมี passive เป็น perk Kingpin อยู่ในตัวไปไหนก็โดนล่อล่อเป้าเป็นอะไร skill Public Enemy Number one
Don't take another step, pal.
โอ้ยพอคุณนี่ก็หันมาพอดีเหลือเกิน มาไหมไม่มา กดเลยแล้วกัน ชิปหายแล้วมาเดินอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โห วันดีคืนดีไม่มาเดิน หอยหอยหลอดเลย สกัดสกัดสกัด สกัดสกัดเร็ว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 คัดชั่วโมงเมน
Don't move a muscle.
โอ้โหไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ย เฮ้ยอะไรวะ ใครมา ใคร observe หอกล้องตกใจหมดนะว่ามีคนมา Oh, come on man เฮ้ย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 โอ้โหมึง เกมหมาเกมนี้แม่ง เหมือนจะเอาหน่วยจริงนะแหมไอ้ผมสงสัยนะ ทำไมตอนกูเล่นธรรมดาไม่เห็นจะ ไม่เห็นจะยากขนาดนี้เลยนะ แม่แต่พอตอนกูไลฟ์นี่เอาหนัวเลยนะ เหมือนรู้สึกเหมือนมีคนเล่น strategy เกมยังไงไม่รู้เหมือนจะอยากมีคนอยากจะเล่นด้วยนะใช่ไหมเหมือนมีคนอยากจะเล่นด้วยนะเนี่ย โอ้ยชิบหายละ ไม่ต้องอะไรมั้ง โอ้ยพวกคุณเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรนะอะไรไอ้ หืมบินอยู่ดีๆก็อยากให้ตายเพราะที่สูง อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด เออโอ้โหยิงไม่โดนได้ไงเนี่ยโอ้ยโอ้โหโดนโอ้โหเหมือนโกรธแค้น เหมือนโกรธแค้น โอ้ยโอ้ยโดนบ้องอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันมาเครื่องอะไรกับคนเล่นคนนี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้พอเถอะพอเถอะ พอเถอะแหมคิงพินทำงานตลอดเลยนะ เอื้อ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 ยิงตลอดโอ้ไอนี่นะ medic bag ตัวละครใหม่ <laughs> ไอจิมมี่มันมาแล้วก็ด่านอีกสอง โอ้ย เยี่ยมขอบมากฮะ กะจะไปรีเกมพอดีเลยแม่ไม่ต้องไล่กันก็ได้นะเออ เฮ้ยเดี๋ยวมันยังเห็นอยู่เหรอเฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมฮะคุณคนดูเห็นไหมฮะ คือผมวาง วางไว้ตรงหลังถังนะฮะ คือมันเห็น civilian เว้ยผมคิดเออไม่เห็นหรอกเป็นไงฮะเห็นไหมฮะผมทำไมผมถึงไม่อยากเล่นเกมนี้รู้หรือยังฮะ แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะมึงจะเดินหันมาทำเพื่อ ไอ้ <laughs> ไอ้หอยหลอด <laughs> แล้วมันจะเดินหันมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไร อะไร
เอาละครับคนดูครับเชื่อผมนะครับผมโดด
อะไร
ไม่เข้าใจอ่ะคือมึงจะ parkour ไปทำเพื่อ wall ไปทำเพื่อไม่ได้จะ wall ข้าม <laughs> จะกดกระโดดกระโดด spacebar
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวชิบหายแล้วเรียกตัวนั้นมาอีก
แม่ง
เวน
ยัดการ์ดมาสองคน
เรียบ ชิบหายแล้ว
โอ้โห
Do exactly
Hey, you!
เกิน
All right.
as I say.
ผมพุททางบางตาได้จริง
ไปช่วยเขาซวยเราเองเฮ้ยนาย โอ้โห
You're not allowed in here.
อยู่ไกลแค่เอื้อม <laughs> อยู่ไกลแค่เอื้อมเองอะไรวะโอ้โหจะไปเอาคีย์การ์ดซะหน่อยไอ้เบือก เดี๋ยว
This area is off limits.
เดี๋ยว อยู่ใกล้แค่เอื้อม มึงยังไงเนี่ยมึงกวนตีนวะเนี่ย
That wasn't it.
ฮะ
The circuitry could have changed. Best to check the control
เอ้าโอ้ยชิบหาย <laughs> ก็โถไปกดไอ้นี่ <laughs> ก็นึกว่าสีขาวเหมือนเดิมเหมือนกับว่ากดผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมชอบอะไรท้าทายครับเล่นธรรมดามันง่ายเกินไปครับไม่ใช่
Shit! That's the alarm. Let's get busy, people.
เดี๋ยวนะสีอะไรนะ สีอะไร <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่สีขาวเหรอ
Get into the vault.
ลูปห้าวิอ่ะ <laughs> มันจะสร้าง skill ไว้ทำหาอะไรไม่รู้
Great. It's unlocked. Open it up. Merry Christmas.
เดี๋ยวกล้องบักเฮ้ยกล้องบักเลยเนี่ย
Guard.
แรกผ่านนี่แล้ว
Hold it!
โฮอิด come on man come on man ตอนกูเดินเลยมึงไม่มานะเออไอตอนกระโดดนี่ไม่เห็นเดินมาเลยนะกระโดดหันนี่ไม่เห็นเดินมาแล้วเออพอจะเดินหยุดกลางซอยนี่แม่กวนตีนไหมเกมเนี้ยคือมันช่องหานี่มันเป็นหาอะไรมันไม่ เอ ไอ เกมนี้มันกวนตีนที่หายเลย
What did I just hear?
เดี๋ยวกูวิ่งแค่นี้เองปะโถมึงยิง ได้ยินอะไรนักหนาเนี่ยหูมึงทำด้วยอะไรเนี่ย หูหรือเซนส์มึงเนี่ย <laughs> กูเล่นห้องอื่นคือห้องอื่นมึงเอ๋อมากเลยนะ
Watch the guard.
มึงมาอยู่ห้องกูนี่มึง sense sixth sense แบบ สองทำงานแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปยืนอะไรตรงนั้นอะ
It's a guard.
โอ้โหไอ้แม่ย้อยเอ้ย <laughs> ไอ้ชิบหายแล้วก็ไปยืนดักด้วยนะประเด็นไม่มีที่ยืนหรือไงวะไม่ยืนหาอะไรตรงนั้นวะคนเล่นผ่านอะไม่คิดอะไรมาดูช่องนี้สิบนาทีฟังพี่นะ และทุกครั้งที่รีก็จะมีแต่คอนเทนต์ให้คนดูใช่ไหม นี่แหละคอนเทนต์ช่องนี้ ไม่ได้เล่นเอาเพื่อผ่านนะเอาเล่นเพื่อคอนเทนต์ฮะ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันไปทำไมทางนั้นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่เข้าห้องเหรอ ฮะ เดี๋ยวมึงต้องเข้าห้องไม่ใช่เหรอ ทิศ พ่อหนุ่มทิศฮัลโหล บักทิศเอ้ย ปกติมึงต้องเดินเข้าห้องไม่ใช่เหรอ เป็นอะไรของมึงเนี่ยเอ้า ฮะ เอ้าเดี๋ยวเอ้า What อะไร เดี๋ยว เอ้าแล้วมันเดิน reverse route มันอีกเอ้า <laughs> ไม่คือคือถ้าใครเล่นด่านนี้มาบ่อยคือคุณจะรู้นะคือหนึ่ง หลังจากที่เราเปิดห้องเนี่ย มันจะเดินมันจะมาเดินเช็คในห้องก่อนครับผม ครับและหลังจากนั้นมันจะเดินมาทางนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดิ มันเดินมาถึงมันเดินมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็เดินลูปกลับซึ่งมันไม่ใช่คือทางมันไปทางนั้น <laughs> อะไรของเกมมึงวะไอ้ชิบหายคือมึงต้องขึ้นมาในห้องนี้ แม่งไม่ขึ้นแล้วมันไปเดินอะไรทางนั้นวะ ไอ้เวรไอ้แม่ย้อยเอ้ย เอาดูมันดูมันกวนตีนน้องไปเดิน ไปยืนตรงนี้อีก ก็เมื่อกี้เปิดอะไรนะเปิด ชิบหายเฮ้ยเราก็ลืมโดมิเนตด้วย ฮะ
Time for another strategy. We can't do anything else until we shut down the A I security system. My floor plan. Hang on to that.
ฮะ
We might find a use for it.
เอาเดี๋ยวมันเห็นผ่านไอ้นี้ด้วยเหรอเฮ้ยผมยังงงอยู่เลย มันเห็นผ่านกิจโปรโตคอลได้ด้วยเหรอ เฮ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยวอย่าบังกล้องดิ มึงจะยืนทำไมเอ้าโอ้โห เออเออเออ เฮ้ยโอ้โหมึงจะเห็นอะไรเป็นประตูเชน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ก่อนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ดูความกวนตีนของเกมมาเนี่ย แม่งจะมา chain อะ chain alert อะไรมัน ดีนะกล้องไม่เห็นเอากล้องเห็นผมนี่แม่งยังปั่นเลย ไม่ได้จะเอาคอนเทนต์คอนเทนต์มาแต่ว่าคนดูว่าผมไม่จำเป็นต้องหาคอนเทนต์นะคอนเทนต์มาหาผมเองอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
Down, motherfucker.
โอ้ โห
Check the guard.
โอ้โห เดี๋ยว lockpick ก็ไม่ได้ด้วย ไอ้ชิบหาย
Nothing to worry about. I saw somebody who looked twitchy, so I, uh, took care of it.
Stop stop
Listen, nobody goes in the staff bathroom until I clean some stuff up, okay? Oh, sorry. <laughs> Just a little jumpy today. Heard there was a break-in last week, and now I'm all over the place.
อ่ะไหนๆก็ มาละเอาไปหมดละนั่นแหละ
You're not gonna get away with anything on my watch.
เรื่องบังเอิญไม่มีจริงนะครับคุณดูฮะเรื่องบังเอิญไม่มีจริงนั่นไงแล้วกูก็เพิ่งจะมาเจอไอ้คลิป ไอ้ คนอื่นซวยขนาดนี้เหมือนผมไหมไม่มีนะมันก็ไม่มีใครซวยเท่าผมนะ มันมีแค่ผมคนเดียวที่มันซวยยังไงวะ
These guys sure take their security protocols seriously. You'll need can get us into the control room down here.
เออ what the fuck โอ้โห เดินไม่ทันไหนอะไรโดนเลย ไม่ได้อยู่ line of sight ด้วยประเด็น เฮ้ย อะไร โอ้โห passive Kingpin ทำงานไหมครับ <laughs> ไม่มีหรอกนะ ไม่มีหรอกเกมบอทเกรียนไม่มีครับผมไม่เคย โดยเฉพาะเกมนี้ครับผม เกมนี้บอทไม่เคยเกรียนผมเลยนะ ถ้าไม่เชื่อไปดู live stream รอบที่แล้วได้นะผม live stream รอบที่แล้วเป็นไงฮะ ก็ไม่มีนะ เออ ไม่มีดิไม่เหลือเลยประเด็น เอ้ย โอ้โห กระโดดเตะเอียงๆก็มา เอ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้โห โอ้ ขอบคุณมาก เออ พอเฮ้อะ พอเฮ้อะเล็งแต่ player เนี่ย นั่น ไม่ต้องทำเป็นมีมกับโคเกอร์นะ ผมไม่ได้นาย stealth เบอร์นะอะไรนะ <laughs> โอ้ยชิบหายตัวจริงมา ไม่อะไรไม่เป็นไรฮะ กูก็ไม่น่าพูดเลย Bro, you can fucking always every corner allow me. You can do that. เออ Come on man
This job was a harder nut to crack than I thought. The security
สเตลบอยคุณโยนคำสาปมาให้ผมทำไมเนี่ย
I'll postpone the deal with the buyer. Better luck next time.
คุณเตลบอยคุณโยนคำสาปมาให้ผมทำไมเนี่ยเลขสามนี่เป็นเลขอัปมงคลนะเออผมว่า ใช่ไหม อันแรกก็อะไรนะ เอ็ม ดับเบิลยู สาม ต่อมาก็ พี ดี สาม ต่อมาก็ อาร์ อี สาม แหมเลขสามเป็นเลขมงคลจริงๆนะผมว่าเชียวเออนี่ไงคุณเชื่อไหมทำไมทีมงานวาวเขาถึงไม่ปล่อยเกมภาคสามมา Half-Life สาม Team Fortress สาม Left four Dead สาม ใช่ไหมมันคือเลขอัปมงคลเว้ยสิ่งที่ผมเกลียดสุดในตอนนี้คือปืนต้องเก็บเลเวลเซ็งสุดอ๋อคือมีครั้งหนึ่งผมเคยพูดอยู่ใน live stream อ่ะ ผมอยากให้ระบบเหมือน World War Z ก็คือเก็บเลเวลไอ้ใช่ไหม ปากหมา ปากหมาแล้วเป็นไงฮะแม่งทำจริงเว้ยแล้วทำทำดีไม่พอทำโคตรดีเลยดีกว่า World War Z เกมหาห้องนานอยู่ไหมครับหาห้องอันนั้นอันนี้หมายถึงหาห้องว่างใช่ไหม หาห้องว่างใช่ไหมถ้าหาห้องว่างคือเจอตลอดครับ เอ้ยกูอีกแล้วกูตลอดเลยห้องข้างล่างห้องต้องคำสาปเนี่ยแม่ง เฮ้ย ไอ หอยหลอดเด้ย โอ้โหกูจะจะเทดูแล้วโอ้โหนานไงไม่ทันโอ้เหมือนมึง calculate มาอย่างดีอ่ะไม่ใช่ มันมันไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส แล้วมันเกม strategy แล้วฮะ คุณดีคุณดี วัตตะ สะดุดหนึ่งพิกเซลคอนกรีต ให้ตายสิ <laughs> ดูมันเดิน เฮ้ยอะอะอะเดี๋ยว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ผมแค่จะตบ ที่ ที่กดแต่ไฟอะลาม <laughs> แม่งไปตบ <laughs> เอล อี มึงไปตบโดนในถังดับเพลิงได้ไงวะเนี่ยแล้วถังดับเพลิงมึงทำด้วยอะไรไอ้ชิบหายตบทีเดียวแม่งแก๊สรั่วเลย เฮ้ยชอบ เฮ้ยตาเดียวผ่านไปไม่ได้เงี้ย
Real exhibition in the art of steel.
นี่เดี๋ยวให้ดู Playtime Playtime เท่าไหร่ให้ดูสามร้อยห้าสิบชั่วโมงครับเดี๋ยวดู Payday สองครับนี่ สี่พันเจ็ดร้อย ชั่วโมงเออ สี่พันเจ็ดร้อย ชั่วโมงครับผมเล่นผ่านได้ไงครับเพราะผม ไม่ต้องชมไม่ต้องชมไม่ต้องชม เปิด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  รีบเข้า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  เฮ้ยโอ้โหเห็นได้ไงเนี่ย หายติด search อีกว่า
Hey, guard dog, this is Alpha.
โถเอ้ย
There's a bear in the break room.
เนี่ย ติด search อีกโอ้โห นั่นไงเรียบร้อยโอ้ ไม่ต้องชมไม่ต้องชมไม่ต้องชมเขาเรียก Payday Veteran ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
It's showtime.
ใครหันหลังมา โอ้โหไอชื่อหาย เขาเรียก Payday Veteran ครับ
Okay. Yeah.
สวัสดีครับ พี่สนใจมาเดินทางนี้ไหม กล้องห้าวิเองอะ ลูปได้แค่ห้าวิ โอ้โห โอเคอ่าใช่อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดนะผมก็คือชาวันนี้นะผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไงครับผมก็คือคุณต้องเล่นด่าน Cook Off ระดับ Overkill นะครับผมและคุณต้องปรุงยาแบบบริสุทธิ์นะครับผมบริสุทธิ์ทั้งหมดเลยทั้งสิบเก้าถุงครับผมและคุณคิดดูนะมันคุ้มค่าไหมฮะมันไม่มีอะไรเรืองแสงเลยคืออุตส่าห์คิดดูฮะอุตส่าห์เล่นความยากสูงสุดมาแต่ว่า ของที่ได้มีแค่เนี้ย ไม่มีหาอะไรเลยเนี่ย เห็นไหม มันก็ไม่เรืองแสงเหมือน Pumpkin อะ Pumpkin Payday สองผมสวยกว่าเลยนะแต่ถามคนดูคนดูจะกลับมาเล่นไหมฮะขนาดไม่เล่นยังรู้สึกยังอยาก refund เลยไหมยืนยันความเดิมครับสิบปีกัน <laughs> ถ้ามีโอกาส คงเห็นผมเล่นไปแล้วครับ <laughs> มันไม่ใช่ความ grief อะความ grief ของภาคสองคือมันความสนุกของผมนะผมรู้ว่าใครๆดู Payday สองแล้วเจอผม grief ใน live stream อะไรเงี้ย คือมันคือความสนุกไงเอออาจจะเห็นผมหัวร้อน เห็นผม grief แล้วมันสนุกไง แต่ภาคสามไม่ครับผมเชื่อไหมคนที่ดูภาคสามผมแม่ง แม่งหาความ grief หาความสนุกไม่ได้เลยจริงๆขนาดผมเล่นเองผมยังไม่รู้สึกอะไรเลยภาคนี้ผิดหวังมากในฐานะคอนเทนต์คนหนึ่งผิดหวังสุดๆครับ กับโปรเจกต์เกมนี้โรงงานผมมีเขียนแบบนี้ประจำเลยนะ quality over quantity ครับ คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณครับแต่เกมหาเนี่ยไม่มีหาเลยเลยทั้งสองอย่างครับ quality ก็ไม่มี quantity ก็ยิ่งไม่มีใหญ่เลยแล้ว Payday สองคือยังไงอะ Payday สองคือมันเป็นเกมเก่าผมเข้าใจนะ Payday สอง quality เอ่อ quantity อะเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันมีทั้ง ดี แอล ซี ทั้งปืนทั้งอะไรอะเยอะแยะ แล้วก็ quality อาจจะไม่ได้ถือว่าสุดยอดที่สุดในบรรดาเกมอื่นๆแต่คือด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมที่ ทำออกมาด้วยใจรักไงเออทีมงานอาจจะแบบ ต้องพยายามปล่อย ดี แอล ซี ปล่อยอะไรเงี้ยถึงแม้แกอาจจะหิวตังก็เถอะใน ดี แอล ซี หลังๆแต่คือ มันทำด้วยใจรักไงทีมงานที่มารวมตัวกันแล้ว ชอบเกมนี้ก็มารวมตัวกลุ่มกัน ทำเป็นเกมที่เรารักขึ้นมา จนมันเป็นรูปเป็นตัวแล้วก็เอาตัวรอดจากแบงค์ลับมาได้จนถึงปัจจุบันเนี้ยเกมที่ทำด้วย passion อ่ะคือเกมที่ ผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ นั่นแหละครับ ก็ <coughs> ผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ ถามว่าผมเสียดายตังค์ไหมผมก็ตามที่ผมบอกในรีวิวนะผมไม่เสียดายตังค์ครับ ผมเสียดายความรู้สึก ที่ <laughs> ที่ที่กด Gold Edition ไปเออ ไม่เสียดายตังค์แต่ผมเสียดายความรู้สึกเกมเว้ยแฟรนไชส์เกมที่ผมรัก แล้วผมก็เล่นมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วอะครับ สิบปีที่แล้วที่ผมเล่นมา จนตอนนี้จะครบสิบเอ็ดปีแล้ว ก็นั่นฮะคือผมเสียดายเสียดายความรู้สึกมากที่ เล่นแฟรนไชส์เกมนี้มาแล้ว ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยครับ โอเคครับผมก็ นั่นแหละผมคงอาจจะพูด จากใจจริงใน live stream วันนี้ก็เยอะพอสมควรนะถึงอาจจะไม่หมด ในหลากหลายสิ่งที่ผมอยากจะพูดแต่ในวันนี้ก็คือ ก็คงน่าจะจบเท่านี้แล้วล่ะกับ payday สาม แล้วก็ตัวผมนะฮะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ถึงทีมงานนะผม Hello Overkill you get the fuck out of here I don't fucking care you anymore you fucking ruin my game yeah now I don't care you anymore.